คำ
อ้าว
ที่มารายงาน
ดูครูดิ
บางคนเคยตกคำว่า
อนุบาลเนี่ยพอ
ทำให้เกิดความ
ฝึกแล้วก็ ดูหนังอีกหนึ่งเรื่อง
แล้วก็หยุดวรรคไปเสียหายแก่นักเรียน
นะ เฮ้ยอนุบาล
หรือทำให้เกิดความแล้วก็หยุด
อนุบาลวาดรูปได้หรือ
เดือดร้อนวุ่นวายอย่างนี้
วาดไง อ้าวอ่าขัดสมาธิแล้ว
มันเป็นคำที่ต้องพูดต่อเนื่องกัน
เอาขาขวาบนขาซ้ายขาขวา
ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย
นั่งขัดสมาธิอย่านั่งพับเพียบขัดสมาธิเอองั้น
ตรงที่วุ่นวาย เพราะนั้นการที่จะมาอ่านคำต่างๆให้อ่านทดสอบดูก่อนว่า
เอาของกินเก็บไว้ก่อนของกินเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็กินทีหลัง
มันอ่านได้
ยืดตัวตรง
ชัดเจน
นึกลูกแก้วหนึ่งดวงนี้จำได้เปล่าจำได้ไหมแล้วเอาข้อจมูกของเราอย่างนี้ผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวานึกออกไหมครับนึกออกไหม
คนฟังฟังเข้าใจ อย่างนักเรียนปหนึ่งอ่าน ข้อ ขายปลา
ใครนึกออกแล้วยกมือขึ้นออกยกมือขึ้นเออเก่งมากต่อไปเรื่องที่ตาเราอย่างนี้นึกออกยัง
แล้วก็หยุดอ่าน ทู ได้ หนึ่ง จะเป็นตัวหรือเป็นเข่งไม่ออกที
นึกออกแล้วยกมือขึ้น
มันต้องอ่านควบคุมแล้วว่ามีข้อขายปลาทูได้สามเข่งอย่างนี้มันก็จะรู้เลยว่าเข่งกับตัวมันแตกต่างกันไอ้คนฟังนี่มันจะงงอะไรกันแน่
ต่อไปเรื่องไปกลางหัวเราอย่างนี้ นึกออกยัง นึกออกแล้วยกมือขึ้นเออ ต่อไปไว้ในท้องเราอย่างนี้เหนือเหนือสะดือสองนิ้วอย่างนี้นะอย่างนี้
ไปหัดอ่านไปหัด
นึกออกยัง
ลงวรรคลงตอนให้ครบถ้วน
อ่าเก่งมากหลับตาลงดูลูกแก้วในท้องนี้หลับตา
นะครับ ไม่ใช่ สักแต่ว่าอ่านอ่านแล้วไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมา
ดูลูกแก้วกลางกลางลูกแก้วอ่ะทุกคนหลับตา
นะครับก่อนที่ครูจะมาคุยกับเรียนครูพูดเนี่ยครูก็คิดมาแล้ววางแผนมาแล้วว่าจะพูดอย่างนี้จะทำอย่างนี้จะอบรมสั่งสอนอย่างนี้
มันมีจุดเล็กๆอยู่ ส่งใจจุดเล็กๆนี่น่ะท้องใจหยุดนะหยุดนิ่งนะนิ่งใสในใส
แล้วก็ไปลงในบันทึก
นึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปท้องเราก็ใหญ่เริ่มเลยเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเรา
สมุดเวรกรรมทั้งหลายที่ ทำกันแต่ละวันแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ
หน้าตักกว้างห้าวาใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นหน่อย
อันนี้ก็ฟังให้ดีนะครับ เรา
เออเก่งมากหลับตาลง
เรา ช่วยเหลือกันถ้าเราไม่ช่วยเหลือกัน
ต่อไปเอาใจเรามองจมูกของพระนะ
มีสิทธิ์
ท้องใจหยุดนะหยุดมองให้ตาพระหลับตาลงท้องใจหยุดนะหยุด
ตายทั้งขโยงเลยเขาบอกปลาเน่าตัวเดียว ก็เน่าหมดทั้งห้องห้องปลาทูหมดบ้านเรา
มองว่าจอประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระ
เอาให้จำไว้แค่นี้ ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ท้องใจ หยุดนะหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว
ทั้งหมด ตรง
ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างสิบวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับไอ้วันนี้เพิ่งเล่นกัน
แยก
ต่อไปหลับตาลงอีกแป๊บหนึ่งมองจมูกของพระหยุดในหยุดมองให้ตาพระหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หนึ่งหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเราใครเห็นยกมือขึ้นเลยครับ เออเก่งมากเอาอุท้ายแล้วหลับตาลงอีกแป๊บหนึ่ง มองจมูกของพระหยุดในหยุดมือลงมือลงมองให้ตาพระหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระ หยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างยี่สิบวาท้องเราไปเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับเก่งมาก หลับตาลงอีกแป๊บหนึ่งพนมมือไหว้พระในท้องแล้ว บอกบอกพระขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ อ้าวลืมตาได้ถามใหม่หนึ่งครั้งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระไอ้ท้องบ้างยกมือขึ้น ใหญ่ไหมพระใหญ่ไหม ใหญ่ ใหญ่ใช่ไหม ใช้ได้ อ่าดูหนังอีกหนึ่งเรื่อง อ่า ดูอีกทีหนึ่งดูแหวนอีกทีหนึ่งนี่แหวนนี้จำไม่ได้ เอาดินสอดินสอวางล่างก่อนยืดยืดตัวตรง ดูแหวนนี้ จำไว้พอพอจำจำเอานิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย อ่าเสร็จแล้วก็ หลับตาลง หลับตาลง นึกเอาแหวนเนี่ยเข้าจมูกของเราผู้หญิงเข้าจมูกซ้ายผู้ชายเข้าจมูกขวา ส่งใจไปกลางแหวนเนี่ยนะกลางกลางแหวนเนี่ย ท่องใจว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสอ้วน หลับตาทำนาทีหนึ่ง ต่อไป เลื่อนแหวนเราเนี่ยไปที่ตาของเราผู้หญิงตาซ้ายตาขวา ส่งใจไปกลางแหวนท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเลื่อนแหวนไปกลางหัวเรากะกะเอา หลับตาลงข้างหลังน่ะ หลับตาทำ ส่งใจไปกลางแหวนท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเลื่อนไว้ในท้องเราตรงฐานที่เจ็ดตรงที่เราเห็นดวงเมื่อกี้เนี่ยเห็นพระเมื่อกี้เนี่ย ท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะแล้วท่องตามครู ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส อีกรอบหนึ่ง หลับตาทำ ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส อีกรอบหนึ่ง ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกดินึกให้แหวนนั่นว่างออกไปท้องเราก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วเห็นกายท่านแล้ว อยู่ในท้องเราเนี่ยใครเห็นแล้วใช้พยักหน้าบอกหน่อยเห็นยัง อ่าดูดูให้ดีจะวาดแข่งกันดูดิ นั่งยังไง ท่านนั่งตรงไหน นั่งที่ไหนอ่ะ แล้วก็มีอะไรบ้างในมือถืออะไรบ้าง อ่าร่างกายท่านเนี่ยมีชฎาใช่ไหมมีชฎามีสังวาลใช่ไหม มีอะไรล่ะดูให้ดีๆดูให้ดีดูให้ดี นี่แหละเดี๋ยวจะวาดแข่งกัน อันนี้เรียกจักรพรรดิเขียนว่าจักรพรรดิ ของแหวนเออพระของแหวน ดูให้ดีดูให้ดีวาดเดียวนะไปคุยกันไม่ได้นะจะต้องบรรยายด้วยนะศัพท์ไหนเนี่ยคิดไม่ออกก็ถามครูครูจะบอกว่าอย่างนี้เขียนอย่างนี้ อ้าวใครคิดว่าวาดได้แล้วลืมตาได้ อ่าไปเอากระดาษมาก็กระดาษอย่างนี้อ่าเชิญ เชิญ